นี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ร่วมทำบุญผ้าป่านะครับ สามัคคี เราจะทอดผ้าป่าวันที่ 13 เมษายนนะครับ พศ 2567 ก็คือปีนี้นะครับ วันนี้วันที่ 8 เราจะตั้งต้นกันนะครับ เพื่อที่จะให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาส ถ้าท่านใดสะดวกที่จะปักต้นกันนะครับ ก็ยินดีนะครับ ส่วนท่านใดที่อ่าสะดวกที่จะโอนนะครับ สะดวกที่จะโอนนะครับ เดี๋ยวจะเอาหมายเลขบัญชีมาปักไว้ที่ต้นกันนะครับ แล้วให้ YouTube นะครับ ทุกช่องได้บอกบุญ FC ทั่วโลกนะครับ ในการร่วมวัตถุประสงค์ก็คือจะทำรั้ว ก็คือเป็นกำแพงวัดนะครับทำกำแพงวัดให้เสร็จนะครับ หลังจากที่กำแพงวัดมันชำรุดนะครับ ชาวบ้านผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านบางเยี่ยมนะครับ มีความประสงค์อยากจะบอกบุญนะครับ ในการทำบุญครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นกันนะครับ ตั้งต้นกันของแม่เพชรสมรชัยพร แล้วก็แม่คุณสำราญชัยเดชแล้วก็คุณสุขสวัสดิ์กิ่งวงศานะครับจำนวนเงินนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
อืม
ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
สา
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ในบุญครั้งนี้ของแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ
อนุโมทนาสาธุ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มอบหมูหันแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
นะครับเป็นท่านท่านเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะปักให้แม่ทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้
คุณแม่
บุญที่แม่ทำครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้ครอบครัวแม่เพชรสมรชัยพร คุณสำราญชัยเดชแล้วก็คุณสุขสวัสดิ์กิ่งวงศานะครับ ขอให้กลับคืนไปหาคุณแม่นะครับ แล้วก็ทั้งสามท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
อนุโมทนาสาธุ
เราก็จะรวบรวมนะครับ เงินทั้งหมด ที่เป็นต้นกันนะครับ ใส่ซอง ซึ่งเรามีซองอยู่แล้ว วันนั้นลุงขอซองเขาไว้หนึ่งซองนะครับ ก็จะเก็บวันต่อวันใส่ตรงนี้เนาะเพราะลมจะปลิวเนาะอันตรายกลัวมันหล่นหายนะครับ บุญเดี๋ยวบุญจะไม่ถึงวัดอ้าวพ่อฟื้นพ่อฟื้นนอนอยู่บ่พ่อฟื้นมันทำคลิปลงให้แม่ยัง
เรียกแล้ว
อ๋อเรียกแล้ว
อืมประเดิมบุญ
ยังไม่ตื่นบ่
ต้นกันต้นแรกที่ร้านสมพรปากนะคะ
ครับ เป็นต้นกันต้นแรกนะครับ เป็นบุญใหญ่บุญแรกนะครับ ที่เราทำอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว สมพรปาก
สมพร
ของคุณนายสวนผักนะครับ ส่วน YouTube นะครับ ที่อยู่ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็สามารถร่วมบุญได้นะครับ
อ้าว
อ่าเราไม่แบ่งแยกนะครับ การทำบุญนะครับ อย่าเบียดเบียนตัวเองนะครับ
อืม
อ่า
ทำคอนเทนต์บาปมาเยอะมาทำบุญบ้าง
ก็ทำได้ทุกคนนะคะบุญนะคะก็ท่านใดอยากร่วมก็ร่วมได้นะคะ
ครับผม อืมแสงไปหาเสือแล้วเนี่ย
ค่ะ
จิโก้ไม่เอาแสงมั้งเหรอสักประโยคนึงนะ
ติดต่อไลน์ผมได้นะฮะ
เอานะนี่ไปยืมคำพูดเข้ามาอีก
ใครคำพูดใครครับ ไม่รู้
โอ้ยจะได้นึกว่าเป็น FC เขา
ไม่รู้
ไม่รู้อีกว่าเป็นคำพูดใคร
จิโกไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะลุง
ไม่
ต้นพระป่า
ติดต่อจิโกคือจะขายแคบหมูนะฮะ
แหมเหมือน เหมือนแคปคำพูดเข้ามาเลยนะ
เหรอครับ ผมไม่รู้ไม่รู้ใครด้วย
เหมือนก๊อปปี้คำพูดเข้ามาเลยนะ
ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะลุง
ไม่รู้เรื่องอ่ะ ดันเข้า
หนึ่งบาทนะคะ
ให้ติดต่อเข้ามานี่คือขายแคบหมู
เข้าเข้าเลยใช่ไหม
เออ
เรียกว่า
เข้าเต็มเต็มๆเลย
นำเสนอแคบหมูอย่างเดียว
เพลงวัดนะคะ
ทักมาเดี๋ยวขายของ
เดี๋ยวหมายเลขบัญชีให้ให้แอดมินไปทำอยู่นะครับ
ครับผม
ก็ฝาก YouTube ทุกช่องนะครับ ไลฟ์สดบอกบุญ
ถ้าคิดว่า
ประมาณสี่วันเนาะ
ถ้าคิดว่าอ่าโทรศัพท์พอจะสู้ความร้อนได้นะฮะ ก็ไลฟ์ได้เลยนะครับผม
อะไรมีนี่เนี่ยลองน้ำแข็งไว้อยู่เย็นเจี๊ยบเลย
ตอนนี้ ตอนตอนนี้จะต้องมีจะต้องมีคนเฝ้าต้นกันนะคะ
เอาไปแช่แล้วขึ้นมาไลฟ์ได้
เพราะกลัวลมปลิว ลมแรง ใช่ค่ะ
โทรศัพท์ช่องไหนที่แบบ
ขออนุโมทนานะครับสาธุกับ
แข็งแรงนะฮะ มาไลฟ์ได้เลย
ยูทูบเบอร์ที่ติดแล้วเนาะมีใครติดบ้างไหมเนี่ยอันนี้ของใครย่าชีบอก
ยังยัง
พี่โกเจแปน
ยาชีบอกเรื่องไง
ย่ายังไม่ติด จิโกเจ
อ่าเจ๊กัวเจแป
อ๋อของจิโก
แปน
นแล้วก็แม่ดา
เจแปน
แม่ดา
ค่ะ
จ้า ไม่ได้ยังไม่ติด
อืม
เดี๋ยวยังไม่ติดนะครับ
จ้า
จิโกนี่เอาหน้าก่อนเพื่อนเลยนะจิโกเนี่ย
ใช่ค่ะนี่หาหาหิวแสงของแท้
ทำทำไมไม่
เขายังไม่รู้เรื่องเลยใส่เมื่อไหร่
ใส่
คุณจุกี้
ทำไมย่าอาชีไม่ติดก่อนเขาเลยอะย่าอาชีอะ
ใส่ก่อนเลยค่ะ ใส่ก่อนเพื่อนเลย
เพิ่งมาจากโดมจ้ะลุง
สายบุญโดยแท้นะย่าอาชีเนี่ย
จ้า เดี๋ยวติดที่หลังก็ติดได้จ้ะลุง
การเรียกทัวร์จิโกเรียบร้อยมาเลย
เหมือนกัน
ติดตอนไหนก็ได้บุญเหมือนกันค่ะ
ติดตอนนี้นะแสงเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ
ใครอยากได้แส้
ย
กล้องจะหล่นแล้วนะกล้องจะหล่นแล้วนะเอ้า
งก่อนก็เอาเลย
ไม่หล่นไม่หล่นลุง
เอียงแล้วนะกล้องจะหล่นแล้ว
เนี่ย มันมันเอียงซื่อๆมันเอียงซื่อๆมันบ่หล่นหรอก
เอาเอา เอาเอา
มันบ่หล่นมันบ่หล่น
เอา
มันละไปสิเลย
เอ้าทำไมลมหายไปเลยเมื่อกี้
ครับ มันหยุดแล้ว มันไม่ค่อยมีลมวันเนี้ย
เอ้า
ต้นกันต้นนี้ขอให้
อ่ะ โอ
อ่
คุณแม่ที่
เคก็
า
อนุมัติคุณสุขภาพแข็ง
นี่ครับ
ให้
แรงร้านสมพรปากขายดิบขายดีนะคะ
อันนี้ชื่อแม่นะ อ่า ชื่อแม่เพชรสมรชัยพ
อ่า
คนแล้วก็
ร
อ่ะเดี๋ยวเลขบัญชีให้แอดมินไปทำอยู่นะคะ
พี่ๆทุกท่านแล้วก็ YouTube ทุกช่องนะคะ
เลขบัญชีทางวัด
ที่ร่วมทำบุญ ขอให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต่อไปเรา
กิจการ
ทางนั้นขอเลขบัญชีตอนนี้ก่อนนะฮะ
จะมีการไลฟ์สดนะทุกคน
อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บุญนะคะ
หมายเลขบัญชีอยู่กับเสือสองใบนะที่จะให้เมื่อกี้เนี่ย
ครับครับอ้าวนะฮะเดี๋ยวเราจะบอกเลขบัญชีนะฮะก่อนที่จะมีการทำป้ายมาเนาะนะครับผมนะครับ
อืม อืม
อ่ะนะฮะเลขบัญช
มาทางนี้จะได้ไปย้อนแสง
ี
อะโอเค
มา มาทางนี้เสือมายืนทางนี้
มา เดี๋ยวลุงบอกก็ได้มา
อ่ะลุงบอกเลยก็เออลุงบอกโอเค
อ่าลงประกาศเลย
โอ้นึกว่าเอาไปให้เขาหมดแล้ว ครับ ส่วนหมายเลขบัญชีนะครับของทางวัดนะครับ ชื่อบัญชีนะครับ เงินผ้าป่า วัดคีรีวงกตนะครับ วัดป่าคีรีวงกตบ้านเมืองเยี่ยมหมู่หกนะครับตำบลหนองแวง ใต้อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ อ่าหมายเลขบัญชีนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสี่แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์สองนะครับ ธนาคารธกสนะครับอำเภอสาขาอำเภอวานรนิวาสนะครับ สาขาวานรนิวาสนะครับ อีกครั้งนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสี่แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์สองนะครับ
เป็นธนาคารธกสนะคะ
อ่าธนาคารธกสสาขาอำเภอวานรนิวาสนะครับ
คนละเล็ก
คนละเล็กคนละร้อยนะครับ
คนละร้อย
อย่างที่แม่
ในนกน้อย
นกน้อยชัยพร
แม่น้อยน้อย
พิษณุโลก
มีชัยโยนะครับแหมชัยพรไม่ได้
มีชัยโย
อืม
อืมชื่อก็ติดเนาะ
อืม
ไปแม่อยู่ในนี้กันโอ
นี่
คนละ
เคครับ
ลุงช่างก็แจ้ง
เล็กคนละร้อย
หลัง
ข่าวดี
นะครับร่วมบุญกันเข้า
จากลงคลิปนี้
ข่าวบุญ
มานะครับ
ไปนะ
ครับ
บุญใหญ่
คะพี่
ผมนะ
นะ
FC
ฮะ
ก็ FC ท่านใดที่เห็นคลิป
ท่านไหนนะคะ
หลังจาก
อยากร่วม
นี้ก็อย่าลืม
ลงคลิปนี้ไปก็สามารถโอนเข้า
ทำบุญ
อ่าโอนเข้าบัญชีทางวัดได้
บัญชีวัดได้เลยนะครับ
ครับ
เลย
ติดต่อ
นะครับ
นะคะ
ร่วม
ผมนะฮะ
โมทนาบุญกับ FC
ทำบุญได้เลยนะคะตามหมาย
หรือว่าท่านใด
ทั่วโลก
บัญชีที่
จะนะอยากมี
นะ อ่า
นายช่างลุงช่าง
ส่วนร่วมนะฮะ
อ่า
แจ้งไป
ตอน
อยากมีส่วนร่วม
ไลฟ์สดก็ได้นะครับผมนะจะได้แจ้งมา
ตอนไลฟ์สดก็ได้เนาะเออ
เบื้องเบื้องต้นก็คือทางวัดเนี่ย
แจ้งมา ครับ
ทางวัดบ้านบางเยี่ยมก็มีเงินอยู่ในบัญชีหลักๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็มีจำนวนหกหลักเหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็มีเพราะว่าเราขอบัญชีหน้าแรกมาเอ้ยหน้าสุดท้าย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่มีเงิน
ที่อัปเดตไว้ตอนนั้น
ตัวเลขใช่อัปเดตวันหน้าหน้าสุดท้ายเลย ก่อนที่จะเอามาให้เรา
อืม ครับ
เราจะได้รู้ว่ามี FC โอนเข้าไปเท่าไหร่ เราจะได้คำนวณถูกครับ
อ๋อใช่ใช่นะครับ
ครับ
พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ
จะจะได้แจ้งยอดอีกทีหนึ่งว่าเรารวมบุญกันครั้งนี้ได้เท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
อีกทีลุงเอ่อเงินจำนวนนี้เราจะไปทำอะไรครับ
ครับ ทำวัตถุประสงค์ก็คือทำกำแพงวัด
กำแพงวัด
ครับกำแพงวัด
กำแพงวัดโอ้โห
อาจจะเป็นกำแพงที่ชำรุดหรืออาจจะยัง
ไม่ไม่ล้อม
อ่า ไม่ล้อม
ครับ
รั้วรอบ
ครับ
ขอบยังไม่ชิด
อืม
นะแล้วก็ทำให้มันตามวัตถุประสงค์
กำหนดโอนได้ถึงเมื่อไหร่คะ
ถึงวันที่สิบสามครับ
อ๋อ
วันที่เราทอด
ทอด
ครับทอดที่สิบสามเมษายนนี้ครับ
ทอดทอดผ้าป่าวันที่สิบสามเม
เก้า
อีกห้าวันข้างหน้า
ษา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ห้าวันเต็มนะฮะ
ค่ะโอเคนะ
ครับ
พี่ๆท่านไหนที่อยากร่วมทำบุญนะคะ
ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ
นะห้าวันเต็มๆเลยนะ
สามารถที่จะโอน
ค่ะห้าวัน
มีโอกาสร่วม
ได้จนถึง
เต็มๆ
บุญกัน
ครับ
เลยนะ
สิบ
นะ
FC เนาะ
สามเมษายนนะ
ครับผม
ค่ะสำหรับ
คะ
นะอยู่กับลุงช่างป้าสวนผักนี่เราก็มีโอกาสดีๆนะหลายต่อหลายครั้งนะในการทำบุญที่
คลิปนี้อนุโมทนาบุญกับ FC ทั่วโลกนะคะสามารถโอน เข้าเลขบัญชีตามที่ลุงช่างแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ
นะยิ่งใหญ่นะคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะการสร้างกำแพงวัดนี่นะโอ้ได้อานิสงส์
เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดบอกบุญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ติดตามในไลฟ์สดช่อง YouTube ต่างๆ
นะมากมายนะฮะ
ครับ
ที่นานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมร่วมบุญกันเข้ามานะฮะตามศรัทธา
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็
นะก็อ่ะ
ขอขอบคุณ
ยาจีถึงแปดหรือยัง
ถึงแล้วจ้ากำลังจะลงจ้า
อย่าลืมนะครับผมนะโปรดีๆจากมโนโฮตัส
ขอสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้นะโปรเก้าเก้า
บอกบุญ FC มาด้วยนะคะ
กาแฟ.